พบกับ ป่วน
也答。
รายการไม่ถามอยากตอบอาจารย์บีและอาจารย์สู้คณะศิลปศาสตร์สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์
สวัสดีค่ะ
大家好，
พบกับพวกเราได้ในรายการ 不问也答ไม่ถามอยากตอบ
不问也答。เออแล้วดีเราเปลี่ยนแปลงการพาไปดูผลงานของนักศึกษากันบ้างดีไหมครับ
อืมดีค่ะ มีนักศึกษาทำผลงานนะคะ แนะนำชาวจีนมาเที่ยววัดนะบีว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
อืมในคลิปเราจะได้พบคำศัพท์ที่น่าสนใจเยอะๆเลย เช่นกรวดน้ำที่ฟ้า水นั่งสมาธิ静坐เอ่อเผ็ดเมตตา赐福เป็นนี้ครับ
อืม เป็นคำศัพท์ที่น่าสนใจเนาะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอในบทเรียนภาษาจีนทั่วไปด้วย
ใช่เลยครับ
งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ดูกันเลยครับ
ดูกันเลย
ดูเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดิฉันนางสาวอริยาฐานะโพคินค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็จะมาสอนคำศัพท์และรูปแบบประโยคภาษาจีนที่ใช้ในการท่องเที่ยว ซึ่งวันนี้นะคะดิฉันก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ที่หนึ่งค่ะ นั่นก็คือ วัดนั่นเอง จะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ งั้นเรามาดูกันที่คำศัพท์กันก่อนเลยนะคะ ซื่อเมี่ยว วัด ป่ายฝูไหว้พระ สือฝูแผ่เมตตาเช่าเซียงหลันจูจุดธูปจุดเทียนช่วงโฉเหอสือพนมมือ ตีฝา水กรวดน้ำซิ่วสิงจิงจั่วปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิใจเซิงสิงฉันทำบุญตักบาตร ต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยคกันต่อเลยนะคะ หากเราต้องการที่จะบอกนักท่องเที่ยวชาวจีนว่า ก่อนเข้าวัดกรุณาสวมใส่เสื้อผ้าที่เรียบร้อย เราจะสามารถบอกได้ว่า进入寺庙前请大家穿戴整齐进入แปลว่าเข้าค่ะ寺庙แปลว่าวัดเฉียนแปลว่าก่อน请แปลว่าขอหรือกรุณาตาจ้าแปลว่าทุกคนชวนต้าแปลว่าสวมใส่เจิงฉีแปลว่าเรียบร้อยค่ะ หากว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเกิดส่งเสียงดัง แล้วเราอยากจะบอกว่ากรุณาอย่าส่งเสียงดัง เราจะสามารถพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า请勿大声喧哗请แปลว่าขอหรือกรุณา อู้แปลว่าอย่าตาเชิงแปลว่าเสียงดังเ宣哗แปลว่าเสียงดังเจี๊ยวจ้าวค่ะ หากว่าต้องการพูดว่ากิจกรรมนั่งสมาธิใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีจะสามารถพูดได้ว่า修行静坐的活动大约要十五分钟修行静坐นะคะ แปลว่านั่งสมาธิค่ะ เตอะแปลว่าของหรือแปลว่าที่หัวต้องแปลว่ากิจกรรมตะเย่ใช้ในการประมาณเย่าแปลว่าต้องเฟินจงแปลว่านาทีค่ะ และประโยคสุดท้ายค่ะ หากเราต้องการพูดว่า เวลาเจ็ดโมงเช้าเป็นเวลาที่พวกเราจะเริ่มทำบุญตักบาตรจะสามารถพูดได้ว่า早上七点是我们开始斋僧行善的时间。早上นะคะเป็นการบอกช่วงระยะเวลาช่วงเช้าค่ะ เวลาตีห้าถึงเวลาแปดโมง เตี่ยนแปลว่าโมง ชื่อแปลว่าเป็น คือ我们แปลว่าพวกเรา开始แปลว่าเริ่ม斋僧行善แปลว่าทำบุญตักบาตรเตอะแปลว่าที่ แปลว่าของ时间แปลว่าเวลาค่ะ และก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการนำเสนอคำศัพท์และตัวอย่างประโยคภาษาจีนที่ใช้ในการท่องเที่ยว ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าเพื่อนๆจะสามารถนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ไปสื่อสารกับคนจีนได้มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างล่ะคะ น่าสนใจมากๆ แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะจนสู่
ใช่เลยครับ มีประโยชน์จริงๆครับสูเอาไว้แนะนำเพื่อนชาวจีนได้เลยเนี่ย
อืม งั้นก็ไว้พบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ ในรายการ
你问我答
你问我答ถามมาเราตอบได้ทุกวันจันทร์สัปดาห์ที่หนึ่งของเดือน
และรายการ不问也答ไม่ถามอยากตอบได้ทุกวันจันทร์ที่ต่างคนเดินนะครับ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ
下期见拜拜。
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดสาระดีๆจากคณะเรานะครับ